เอาไปต่อกันที่โรงงานกันเลยครับ ว่ามื้อนี้เฮาสิได้น้ำหนักจักตันนะครับ จักกิโล แล้วก็รวม 3 มื้อนี่ มันสิได้จักตันนะครับผม ครับ สำหรับรอบนี้นะครับ เอาไปลุยต่อกันที่โรงงานกันเลยครับผม ไป ครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 14 นะครับ มื้อเลือกตั้งนะครับ 14 พฤษภา 14 พฤษภาคม 2566 นะครับ บ่าวต้าก็เลือกแล้วนะครับผม ผมทำหน้าที่ประชาชนนะครับ ในการเลือกตั้งแล้วก็มาตัดปาล์มครับบัดนี้ กับศิลาแท้ๆ แน่นอนกว่านะครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 3 นะครับ สำหรับรอบนี้นะครับ เป็นวันที่ 3 นะครับผม ในรอบนี้ ตัดปาล์มที่คุณภาพ 100% นะครับผม ไม่เอาปาล์มเหิมนะครับ ไม่เอาปาล์มเหิมนะครับท่านผู้ชม ว่าง่ายคือเอาปาล์ม 100% นะครับ เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งผมจะมาตัดอีกนะ ศิลาดเหลืออยู่ผาดหนึ่งนะครับผม ศิลาดเหลืออยู่หนึ่งผาด เหลืออยู่สองแถวนี้นะครับ แถวนี้กับแถวนี้นะครับ ฝั่งนั้นจะเป็นมาเลนะครับ 100 ต้น ฝั่งพุ้นจะเป็นสายพันธุ์มาเลแล้วครับ แต่ว่าช่วงนี้มาเลเริ่มจะขาดคอแล้วครับ มาเลบ่ค่อยได้ครับช่วงนี้ น่าจะบ่เกิน 20 ทลายครับ 100 ต้นของมาเลวันนี้นะครับผม ก็มาตัดศิลาดแท้ๆ แน่นอนกว่าครับมื้อนี้ครับ เบิ่งครับ เข้าสู่มื้อที่ 3 จะได้จักทลายนะครับ มื้อนี้ ไปลุยกันเลยครับ ว่าแต่ข่อยก็ยังบ่เคยเห็นลาวจักเทื่อ จักลาวมาจากไส แล้วก็มีชื่อพรรค เอฟซีผู้หนึ่งน่ะถาม โอ้ย เอฟซีในอยู่ช่องยูทูบ ตัวนี้จะเป็นศิลาดเอลิทนะครับท่านผู้ชม มันยังออกเต็กครับเบิ่งครับสามชั้นหัวนะครับ ออกเต็กครับท่านผู้ชม9 ปีครับแต่ว่าต้นบ่สูงนะครับ เทียบกับ ผู้ช่วยผมเนาะ นะครับผู้ช่วยผมสูง 150นี่แหละ ผู้ช่วยผมสูง150นะครับ มันยังติดเตี้ยอยู่ใน9 ปีเลยครับนี่ซีลาดเอลินนะครับตัวนี้ ต้นเตี้ยลูกดกนะครับ คุณยังออกเต็กครับ โอ้ย เสียงมันวับวับวับ วิบวิบวับวับ โอ้โห แนะนำหา เฝ้าหาจองนะครับ ศิลาแท้ๆนี่ ช่วงนี้คนก็หาปลูกอยู่นะครับแต่ว่าต้องจอง โอ้โห ทลายใหญ่ครับทลายนี่ ครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็โอ้โหเต็มคออันเนี้ยสองสั้นคือกันครับ ทลายใหญ่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศเนี่ย วันนี้เป็นวัน เข้าสู่ ตัดวันที่3ของรอบนะครับ14 พฤษภาคม 2566มื้อเลือกตั้งพร้อมครับ โอ้โหตัวนี้ ศิลาเอลิทนะครับท่านผู้ชม อายุ9 ปี ยังไงครับเป็นยังไง เป็นยังไงครับท่านผู้ชมโอ้โห ศิลาแท้ๆแน่นอนกว่า สามสั้นนะครับตัวนี้ สามสั้นปาดโถ โอ้โหเบิ่งครับท่านผู้ชมให้เบิ่งไกลๆ
โอ้ยหัวเหม็นเลย
โอ้โห มาตรฐานโรงงานนะเห็นป่ะครับนี่ ร่วงแล้วนี่ ร่วงแล้ว มาตรฐานโรงงาน โอ้โหโรงงานมากนะครับเป็นร่วงสำนีผู้ดีเอาได้นี่คือว่าสุก 100% แล้วนี่ครับนี่ โอเคครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ตัดไม้เลย จนสุดเขตซีลาดแล้วนะครับผม ซีลาดก็ยังอยู่ 2-3 ต้นนะครับที่ยังไม่ได้ตัด แถวนี้ก็จะเป็นพันธุ์มาเลแล้วครับที่นี่ พันธุ์มาเล มาเลนะครับ GS 500 มาเล ครับ ไม่ดกแต่ทลายใหญ่ครับ ไม่ดกแต่ทลายใหญ่ ค่อนข้างที่ใหญ่นะครับมาลี สุกแล้วครับตัวนี้ มาตรฐานโรงงานนะครับ ลูกร่วงตามโคน ซีราชก็ตัดไปแล้ว 50 ต้นนะครับ ได้ 69 ทลายแล้วนะครับ ก็ยังเหลืออีกอยู่สองสามต้นนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ 70 ทลายอยู่ครับ ตัดไป 50 ต้นจะได้อยู่ที่ 70 นะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ ซีราช ฝั่งนี้จะเป็นพันธุ์มาเลแล้วครับ ทางนี้ สังเกตมาเลค่อนข้างที่จะขาดคอแล้วนะครับผม ต้นนี้ก็บ่มีครับ ต้นใหญ่สมบูรณ์นะครับ ต้นใหญ่สมบูรณ์ แต่ว่าหมากขาดคอแล้วครับ ออกก็ประมาณว่าบ่ดกแต่ทลายใหญ่นะครับ รู้สึกว่าจะขาดคอแล้วครับ ช่วงนี้มาเล ก็น่าจะเหลืออยู่มาเล 100 ต้นนี่ก็น่าจะบ่ถึง 20 ทลายนะครับ ผมกะว่ามา เพราะว่ามันก็ไหม้ไปแน่นะครับ ถืกไฟไหม้ไปแน่ครับ โอเคครับ ต้นสมบูรณ์ดีอยู่เลยครับ มาเลก็ แต่ว่าพันธุ์มาเลนี่ค่อนข้างที่จะบ่ค่อยดกนะครับผม ในการที่ดูแลมาตรฐานใส่ปุ๋ยก็ส่ำกันกับซีราชนะครับ ก็ดินหินลูกรังคือกัน เอาครับ ผมจะมาตัดของมาเลแล้วครับ บาดนี้ ครับท่านผู้ชมมาเบิ่งความใหญ่ของพันธุ์มาเลเนาะ ผมจะนับให้เบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าทลายนะครับผม ห้าทลาย แต่ว่าชั้นสองบ่มีเลยครับท่านผู้ชม มันเป็นอย่างซี่แหละครับ ทลายใหญ่ แต่ว่าหันชั้นสองบ่มีนะครับ ทลายใหญ่นะครับสำหรับมาเลนะครับผม พันธุ์มาเลทลายใหญ่นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นแค่ชั้นเดียวนะครับผม อันนี้ผมทันละตัดนะครับ เพราะว่ามันยังแดงบ่คักนะครับ ส่ำนี้ผมบ่เอานะครับผม ผมจะเอาอยู่ที่ 100% นะครับผม แต่ว่าเบิ่งนี่ก็คือว่าน่าจะเอาได้นะครับ เบิ่งไกลๆก็แดงเด้ท่านผู้ชม แดง แต่พอผมมาแจะเบิ่งเลยเห็นบ่ครับ มันยังมีปลายดำๆ แล้วก็มียังเหลือง ยังไม่แบบเหลืองดอกคูณนะครับ เขาเอิ้นว่าเหลืองจางๆ มันบ่เข้มนะครับ นะครับ ส่ำนี้ผมทันละเอาเด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมไว้อาทิตย์หน้าครับ ผมจะสิเอา ผมแต่งก้านออกให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งซื่อๆเนาะว่าทลายมันใหญ่นะครับ แต่ว่าบ่ดกนะครับ มาเล พอ พันธุ์ความใหญ่ของพันธุ์มาเลแล้วตัวนี้ มื้อนี้ได้ 99 ทลายท่านผู้ชม เป็นซีล่านั่น 70 ประมาณ 69 ทลาย แล้วก็เป็นของมาเล 20 กว่าทลายครับ แดดบ่ มื้อนี้มันแดดงาม ครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ได้ 99 ทลายนะครับผมเนาะ 99 ทลายนะครับ 99 ทลายครับ ปาล์มกับบ่าวต่าเมืองสกลครับ ตัดปาล์มสุกที่ 100% นะครับผม รณรงค์ให้เกษตรกรนี่ตัดปาล์มสุกที่ 100% นะครับผม เพื่อที่ราคาปาล์มของเราจะ โรงงานจะได้รับซื้อที่ราคาที่สูงๆ นะครับ เมื่อโรงงานกลั่นน้ำมันได้หลาย เปอร์เซ็นต์น้ำมันได้หลาย เฮาก็สิได้ราคาที่เพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะครับผม เอาไปต่อกันที่โรงงานกันเลยครับ ว่ามื้อนี้เฮาสิได้น้ำหนักจักตันนะครับ จักกิโล แล้วก็รวม 3 มื้อนี่ มันสิได้จักตันนะครับผม ครับ สำหรับรอบนี้นะครับ เอาไปลุยต่อกันที่โรงงานกันเลยครับผม ไป ฮอดโรงงานแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเทดัมนะครับ มื้อนี้ได้บ่หลายครับ มื้อนี้ได้ 99 ทลาย เพราะว่าซ้ำนะครับ มื้อนี้ซ้ำแปลง 99 ทลายครับ รวมทั้งของพันธุ์มาเลพร้อมเนาะ โอ้ ลงแล้วครับท่านผู้ชม ตัวร่วงหลายครับมื้อนี้ โอ้ แดงคักเลยท่านผู้ชม แดงคัก บ่าวต้าตัดปาล์มที่ 100% นะครับผม แต่เบิ่งมื้อนี้เพิ่นสิให้เปอร์เซ็นต์ผมเท่าใดเนาะ มาเบิ่งเปอร์เซ็นต์กันครับมื้อนี้ มื้อนี้บ่หลายนะครับ 99 ทลายนะครับ ได้ 100% เต็มนะครับ บอกแล้วครับ ต้องตัดปาล์มคุณภาพนะครับ จั่งสิได้ราคาดี โอเค ไปชั่งน้ำหนักกันเลยครับผม รอบนี้ 99 ทลายได้น้ำหนัก รวมน้ำหนักอยู่ที่ 1,160 กิโลนะครับ 1,160 กิโล เดี๋ยวผมสิไล่ให้คร่าวๆ นะครับผม มื้อแรกนั้นได้ตันเอ็ดนะครับผม มื้อที่สองนะก็ได้ วันที่ 11 ได้ 1,120 กิโลนะครับ วันที่ 13 ได้ 1,410 กิโล แล้วก็มื้อนี้ได้ 1,160 กิโลนะครับ เดี๋ยวผมจะรวมให้เบิ่งว่ามันได้รอบนี้เราตัด 3 มื้อได้จักตันนะครับผม โอเคท่านผู้ชม ผมรวมแล้วนะครับ ให้แม่บ้านผมรวมให้แล้ว 3 วันได้อยู่ที่ 3,690 กิโลกรัมนะครับ ผมตัด 100% ครับ อยู่ที่ 6 บาท 10 นะครับ ต่อกิโล แล้วก็ได้ทั้งหมด 3 ตัน 6 นะครับ เว้าง่ายๆ ครับ
เกือบ 3 ตัน 7
เกือบ 3 ตัน 7 นะครับ ขาดอยู่ 10 โลก็ได้ 3 ตัน 7 ครับ รอบนี้สำหรับศิลาแท้ๆ แน่นอนกว่านะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องเสียงอีสานสอน พบกับผมบ่าวต่าเมืองสกลได้ใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ